Mom เด็กๆไปต่างประเทศหนูรู้ไหมกะเพราจานละเท่าไหร่ เด็กๆประมาณ 500 เลยนะ เพราะว่ามันบวก tax ภาษีไปด้วย เด็กๆเพื่อนสนิทเก๋คนหนึงชื่อเจนนี่ กูเก๋พูดกับเจนนี่ว่าอะไรปะเจนนี่ I want to eat mama เจนนี่ตกใจอ่ะ Really you want to eat mama? Yeah, I want to eat mama. ทำไมเจนนี่ตกใจคะลูกขาเออ เจนนี่อยากกินแม่เธออ่ะ เอาไม่ได้นะลูก เราต้องเรียกว่านูดอะไรคะมาม่าเรียกว่านูดอะไร noodles พูดตามลูก noodles นะคะแม่เนี่ยนอกจากคำว่า mom มีคำว่าอะไรอีกฝั่งนี้ตอบเร็วนะคะใครบอกว่าสมศรีคะลูกคะอะไรคะลูก mom ฝั่งนี้ล่ะคะ mother มีคำว่าอะไรอีก mama เก่งมาก มีคำว่าอะไรอีกลูก mommy เลิศนะลูกนะแม่พันตัวขาวเลยลูกเออ ได้นะ mommy หรือเรียกว่าอะไรอีกอันหนึ่งลูกเด็กๆเคยฟังเพลงนี้ไหม baby เด็กๆรู้ไหมว่าเราออกเสียงผิด ถ้าเราออกเสียงว่า baby shark daddy shark mommy shark shark ตายหาทั้งบ้านนะลูกนะ ออกเสียงใหม่ลูก shark baby shark เก่งมากค่ะ ดังนั้นเด็กๆเรามาดูกันค่ะ ข้อสอบออกตัวนี้ค่ะ อาชีพมีคำว่าอะไรบ้างเด็กๆลองบอกสิ ตัว J ค่ะเด็กตัว J ตอบมาเลยเร็ว job ตัว W ลูก เออ เลยมีเพลงนี้ไง work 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 จะไม่ใช่จะ work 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 เคยดูนะ ต่อไปอันหนึ่งออกเลยลูกออกอะไร ออกอะไรลูก occupation อีกอันหนึ่ง care อะไรลูก care อะไร เออ career อีกอันหนึ่งโพอะไรลูกโพ โพ ไม่ใช่ policeman ลูกโพอะไร ที่แปลว่าอาชีพที่แบบขั้นสูง ใครบอกโพไซดอนคะลูกค่ะ โพอะไรคุณพี่ โพเฟสอะไร profession ค่ะ เป็นอาชีพชั้นสูงค่ะ อ่ะเด็กๆ ใครพูดเสียงดัง ขอให้สอบติดสาธุ จบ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 